คำนาม 5 ชนิด ได้แก่ สามานยนาม วิสามานยนาม ลักษณนาม อาการนาม และสมุหนาม สามานยนาม หรือนามทั่วไปไม่เฉพาะเจาะจง เช่น ปลา กล้วย มะม่วง ช่างซ่อม โรงพยาบาล มหาวิทยาลัย วิสามานยนาม หรือนามเฉพาะเจาะจง เช่น ปลานิล กล้วยหอมทอง มะม่วงอกร่อง ช่างซ่อมรถยนต์ โรงพยาบาลศิริราช มหาวิทยาลัยมหิดล อาการนาม หรือนามที่ขึ้นต้นด้วยการหรือความ เช่น การกิน การเรียน การนอน ความคิด ความดี หรือความจำ เป็นต้น ลักษณนาม คือนามบอกลักษณะของสิ่งต่างๆ เช่น ปลาหนึ่งตัว กล้วยหนึ่งหวี มะม่วงหนึ่งผล ช้างหนึ่งเชือก โรงพยาบาลหนึ่งแห่ง บ้านสามหลัง เป็นต้น สมุหนาม คือนามแสดงหมวดหมู่ของสิ่งต่างๆ เช่น ฝูงปลา คณะนักร้อง โขลงช้าง กลุ่มคน หมู่ลูกเสือ และคณะรัฐมนตรี เป็นต้น